สวัสดีครับ ช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้มารีวิวงานซ่อมปั๊มน้ำยี่ห้อมิตซูนะครับ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ ปรากฏว่าเช็คแล้วแผง flow switch ตรงนี้เสียนะครับ เราจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าโดยการแปลงระบบนะครับ การแปลงระบบก็คือตัด flow switch ตรงนี้ออกนะครับ ให้ปั๊มน้ำตัดต่อโดย pressure switch ตรงนี้นะครับ ดูนะครับสายที่มาจากมอเตอร์จะมีอยู่สามเส้นนะครับ สามเส้นดำขาวแดง เราตัดเส้นดำออกนะครับ เราใช้ขาวกับแดง เราตัดเส้นดำออก เราใช้ขาวกับแดงมาต่อสองเส้นของ pressure นะครับ แดงต่อกับ pressure หนึ่งเส้น ขาวต่อกับ pressure หนึ่งเส้นนะครับ ปั๊มก็จะทำงานได้นะครับ เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ กรณีที่ยังไม่ได้ซื้อตัว flow switch มาเปลี่ยนนะครับ จำไว้นะครับ ดำขาวแดงนะครับ ตัดดำทิ้ง ใช้แดงกับขาวนะครับ ใช้แดงกับขาวนะครับ ปั๊มก็จะทำงานได้ปกติ ถ้าปั๊มทำงานต่อต่อบ่อยๆนะครับ ก็จูน จูนนิดนึงนะครับ จูนช่วยนิดนึงนะครับ ไม่ให้มันกระตุกนะครับ ต้องต้องจูนช่วยนะครับ ไม่งั้นปั๊มจะทำงานกระตุก เพราะว่าปั๊มมิตซูไม่มีระบบซับแรงกระแทกนะครับ ปั๊มมิตซูใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการทำงาน ปั๊มฮิตาชินะครับ มีระบบซับแรงกระแทก จะไม่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ปั๊มมิตซูจะต้องจูนช่วยนิดนึงนะครับ ยังไงก็ต้องจูนนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับการแปลงระบบปั๊มน้ำมิตซูนะครับ สวัสดีครับ